เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณฉุย เรื่องที่คุณฉุยเขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องในตอนที่เขาเจอบุคคลแปลกๆคนหนึ่งผ่านเข้ามาในชีวิต แต่ความจริงแล้วเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับคุณฉุยโดยตรงนะครับคุณผู้ฟัง เพราะถ้าหากว่าคุณฉุยเกี่ยว ตัวเขาคงอาจจะไม่มีโอกาสมานั่งเล่าเรื่องราวนี้ให้กับผมได้ฟัง คุณฉุยหรือว่าเรียกว่าลุงฉุยก็ได้นะครับ หลังจากนี้เนี่ยผมขออนุญาตเรียกลุงฉุยแล้วกัน ตัวลุงฉุยเนี่ยเขามีอาชีพเป็นคนสวนของบ้านเจ้านายหลังหนึ่งที่อยู่ในเขตทวีวัฒนา ผมเองขออนุญาตกล่าวอ้างถึงเจ้านายคุณฉุยนิดนึงนะครับ เอาแต่เพียงพอสังเขปนะครับ ไม่ได้ล้วงลึกถึงเรื่องส่วนตัวของเขา เจ้านายของคุณฉุยเนี่ยเขาเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่ง และตัวลุงฉุยเองก็ทำงานกับนายท่านมาเป็น10 ปีแล้ว เรียกได้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นทั้งคนสวน เป็นทั้งธุรการ คือทำงานเกี่ยวกับบ้านของเจ้านายแทบทุกอย่างเลย หรือจะเรียกอีกนายว่าลุงฉุยเนี่ยเป็นลูกน้องคนสนิทของนายท่านก็ไม่ได้ผิดมากนัก เพราะว่าเวลามีอะไรเกี่ยวกับบ้าน เจ้านายเขาจะโทรหาลุงฉุยก่อนเป็นคนแรก ไม่ว่าจะน้ำไม่ไหล ไฟดับ โน่นเสียนี่เสีย คือตัวลุงฉุยเป็นผู้ชายครับคุณผู้ฟัง เวลานายเขาคุยเนี่ยก็พอจะคุยกันเข้าใจ เพราะว่าเป็นผู้ชายเหมือนกัน ต่างจากยายซับ ยายซับเนี่ยเป็นแม่บ้านของบ้านเจ้านายหลังนี้ ก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานนั่นแหละ แล้วยายแกเนี่ยจะเป็นคนดูแลเกี่ยวกับอาหารการกินของที่บ้านหลังนี้ และนอกจากอาหารการกิน ยายซับยังจะต้องดูแลเรื่องความสะอาดในบ้านทั้งหมดด้วย และในบ้านหลังนี้ของเจ้านาย นอกจากลุงฉุยกับยายซับแล้ว ในบ้านหลังนี้ก็จะมีคุณเอครับ ที่เป็นนายหญิงของพวกลุงฉุยอีกทีนึง ซึ่งคุณเอเนี่ยคือนามสมมุตินะครับคุณผู้ฟัง ผมต้องขออนุญาตไม่กล่าวชื่อจริงท่านแล้วกัน คือคุณเอเขาเป็นภรรยาของเจ้านายลุงฉุย แล้วคุณเอเองเขาก็ไม่ได้ทำอาชีพอะไรด้วย อยู่บ้านเฉยๆ แล้วก็เป็นแม่บ้าน ซึ่งทั้งเจ้านายแล้วก็คุณเอเนี่ย ทั้งสองท่านก็ไม่ได้มีลูกด้วยกันครับ ไม่ได้มีทายาทด้วยกันสักคนเลย นานๆทีลุงฉุยจะเห็นญาติพี่น้องของคุณเอมาเยี่ยมบ้านสักที เรียกได้ว่าครอบครัวของเจ้านายลุงฉุยเนี่ยอยู่อย่างสงบสุขเลยก็ว่าได้ แต่ที่ผมพูดให้ฟังมันคือเรื่องสมัยก่อนนะครับ สมัยนี้แล้วก็ณเวลาปัจจุบันนี้มันคนละเรื่องกันเลย ซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือมันมีอยู่วันหนึ่ง ในวันนั้นเนี่ยคุณเอเขาเรียกยายซับกับลุงฉุยเข้าไปหา คุณเอเขาเห็นว่ายายซับแกอายุมากแล้ว คือแกทำงานไม่ค่อยจะทัน ทั้งซักผ้าซักผ่อน และยิ่งเวลาคุณเออยู่บ้านติดๆกันหลายวัน ยายซับแกก็จะยิ่งทำงานไม่ทันใหญ่ คุณเอเขาก็เลยบอกครับ ตัวเขาเนี่ยจะหาแม่บ้านมาเพิ่มให้อีกหนึ่งคน ให้ยายซับเป็นคนจ่ายงานให้แม่บ้านใหม่ ตัวยายซับเองจะได้มีงานน้อยลง และจะได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนเดิม ซึ่งพอคุณเอเขาพูดแบบนั้นก็ไม่มีใครแย้งอะไร ดีซะอีกที่บ้านจะได้มีคนงานเพิ่ม ยายซับแกจะได้แบ่งเบาภาระไป และหลังจากนั้นไม่นานน่าจะประมาณเดือนเศษๆได้วันที่แม่บ้านคนใหม่มาเริ่มงานวันแรกที่บ้านเจ้านายก็มาถึง ในวันนั้นลุงฉุยจำได้ดีครับตัวเองเนี่ยรดน้ำต้นไม้อยู่ที่หน้าบ้านคนขับรถของเจ้านายเป็นคนไปรับแม่บ้านคนนี้มาส่งที่บ้านซึ่งในครั้งแรกที่ตัวลุงฉุยเห็นก็คือแม่บ้านคนนี้เนี่ยยังดูวัยรุ่นอยู่เลยอายุน่าจะไม่เกิน30ปีหน้าตาบ้านๆและดูจากการแต่งตัวแล้วก็ไม่น่าจะใช่คนไทยด้วย ซึ่งหลังจากนั้นพอลุงฉุยได้คุยกับเขาก็ถึงได้รู้แม่บ้านคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนกัมพูชาซึ่งคุณเอเขารับแม่บ้านคนนี้มาทำงานผ่านนายหน้าอีกทีนึงและก็เห็นว่ายายซับเขาบอกว่าแม่บ้านคนนี้เนี่ยเคยมีประวัติการทำงานการเป็นแม่บ้านมาก่อนคุณเอเขาก็เลยรับมาทำงานโดยง่าย และหลังจากที่แม่บ้านคนนี้เข้าไปคุยกับคุณเอแล้วคุณเอก็สั่งให้ลุงฉุยพาแม่บ้านคนนี้ไปที่ห้องพักซึ่งห้องพักที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นห้องว่างข้างๆห้องยายซับเนี่ยแหละคือห้องแม่บ้านของบ้านเจ้านายลุงฉุยหลังนี้มันจะเป็นห้องขนาด 2.5 เมตรคูณ 2.5 เมตรเรียงติดๆกันคือมันคล้ายกับห้องแถวเนี่ยแหละครับแต่ว่าอยู่ด้านหลังบ้าน และแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีประตูด้านหน้าแล้วก็มีบานเกล็ดที่เป็นกระจกระบายอากาศติดๆกัน ห้องของลุงฉุยคือห้องด้านในสุดถัดมาก็คือห้องยายซับ และห้องด้านหน้าสุดก็คือห้องของแม่บ้านใหม่ อ๋อผมลืมบอกไป แม่บ้านใหม่คนนี้เขาชื่อว่าโสภา ชื่ออาจจะดูคล้ายคนไทยใช่ไหมล่ะครับแต่เจ้าตัวเขายืนยันครับว่าตอนที่เขาอยู่ประเทศบ้านเกิดเนี่ยเขาก็ชื่อโสภาเหมือนกัน ซึ่งในช่วงแรกของการมาอยู่ที่นี่ของแม่บ้านคนนี้ตัวเขาเองเนี่ยเรียนรู้งานไวมากส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคยมีประวัติการทำงานการเป็นแม่บ้านมาก่อนด้วยละมั้ง แต่หลังจากนั้นเพียงแค่เดือนเดียว แม่บ้านคนนี้ก็เริ่มลายออก ไอ้ที่บอกว่าลายออกเนี่ยก็คือลุงฉุยเห็นเองว่าบางทีเขาก็จะนั่งเล่นแต่มือถือทำงานทำการก็ไม่ค่อยจะเรียบร้อยเหมือนเดิมไปจ่ายตลาดก็ไปช้ากลับช้าคือไปแล้วก็ทะเลถลายและพอยายซับแกเตือนแม่บ้านคนนี้เขาก็จะทำหูทวนลมแถมในตอนที่อยู่ต่อหน้าคุณเอเนี่ยแม่บ้านคนนี้ก็จะทำตัวเป็นปกติเรียบร้อยดีทุกอย่าง ยิ่งบางวันที่เจ้านายคุณฉุยอยู่บ้านนะโอ้โหยิ่งทำตัวเรียบร้อยใหญ่เลย เท่านั้นมันยังไม่พอครับหลังจากนั้นเนี่ยมันมีอยู่คืนนึงคืนนั้นตัวเองจำได้ดีว่าเจ้านายเขาไลน์มาหาบอกให้ลุงฉุยเนี่ยไปหยิบเอกสารที่ท้ายรถและก็เอาขึ้นไปให้เจ้านายบนห้องทำงานหน่อย แต่หลังจากที่ตัวลุงฉุยเอาเอกสารไปให้เจ้านายที่ห้องแล้วในตอนที่เดินกลับมาที่ห้องตัวเองลุงฉุยดันเห็นแม่บ้านคนนี้เขาทำตัวลับๆล่อๆคือเห็นแม่บ้านคนนี้เนี่ยเขาเดินเข้าไปที่สวนหลังบ้านในตอนนั้นตัวเองก็ไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้คิดครับว่าเขาจะเดินเข้าไปในสวนทำอะไรคิดแค่ว่าตอนนี้เนี่ยมันดึกมากแล้วหากตัวเองเดินตามเข้าไปแล้วมีคนมาเห็นว่าตัวเองอยู่กับแม่บ้าน2ต่อ2มันจะดูไม่งาม ลุงฉุยเองก็เลยเดินกลับห้องไปและก็ไม่ได้ติดใจเรื่องราวอะไรในวันนั้น หลังจากนั้นครับเรื่องราวของแม่บ้านคนนี้มันก็เริ่มทวีความรุนแรงและก็ทวีความแปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆ คือมันมีอยู่วันหนึ่งลุงฉุยเห็นเจ้านายของตัวเองเนี่ยคุยกับแม่บ้านคนนี้และก็คุยในลักษณะที่ไม่เคยเห็นมาก่อนประมาณว่าบทสนทนามันเกินกว่าคำว่าลูกจ้างกับนายจ้างแล้วอะไรทำนองนั้นตรงนี้เนี่ยผมคงไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับแต่แม่บ้านคนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มที่จะไม่ฟังคำสั่งของยายซับบางวันเนี่ยถึงขั้นมีปากเสียงกับยายซับเลยด้วย และก็เหมือนเดิมพอแม่บ้านคนนี้อยู่ต่อหน้าคุณเอแล้วก็อยู่ต่อหน้าเจ้านายเนี่ย แม่บ้านคนนี้ดันกลับกลายเป็นคนละคน แต่นอกจากแม่บ้านคนนี้แล้วเจ้านายของลุงฉุยเองก็ดูแปลกไปจากเดิมมากจากคนที่ดูมีสง่าราศีดูท่าทางภูมิฐานเพราะว่าท่านเป็นตำรวจตอนนี้ที่ลุงฉุยเห็นก็คือเจ้านายเนี่ยดูหน้าตาหมองๆคือหน้าหมองคล้ำอมม่วงแล้วก็เป็นทุกวันเลยทุกครั้งที่เห็นเจ้านายในตอนเช้าปกติท่านจะหน้าตาสดใส แต่ทุกวันนี้เนี่ยมันต่างไปจากเดิมมากผมอยากให้คุณผู้ฟังคิดถึงสภาพคนที่อดหลับอดนอนติดต่อกันเป็นเวลานาน นั่นแหละครับตอนนี้เจ้านายลุงฉุยมีหน้าตาประมาณนั้นนั่นแหละ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ปกติแล้วเนี่ยเจ้านายลุงฉุยเขาจะชอบชวนคุยเรื่องพระเครื่องหลวงพ่อองค์นั้นหลวงพ่อองค์นี้เครื่องรางของขลังต่างๆนานาและปกติทุกครั้งที่ลุงฉุยเห็นเจ้านายใส่ชุดลำลองเวลาอยู่บ้านตัวเองจะเห็นว่าเจ้านายใส่พระเครื่องเต็มคอไปหมดแต่ทุกวันนี้เนี่ยเวลาเจ้านายอยู่บ้านเจ้านายของลุงฉุยดันไม่ห้อยพระแม้แต่องค์เดียว ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเจ้านายของลุงฉุยเนี่ยไม่เคยพูดถึงเรื่องพระเครื่องอีกเลยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เวลาวันหยุดท่านจะชอบชวนลุงฉุยไปพันทิพย์งามวงวาน ชวนไปเดินตลาดพระชวนไปส่องพระกับเพื่อนๆท่านทุกวันนี้เนี่ยเจ้านายอยู่แต่บ้านแล้ววันๆเนี่ยก็จะชอบไปนั่งไปนอนอยู่ที่สวนหลังบ้านสวนเดียวกันกับที่ลุงฉุยบอกว่าเคยเจอแม่บ้านคนนั้นเดินเข้าไปทำท่าลับๆล่อๆกลางดึกนั่นแหละ และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีอยู่วันหนึ่งวันนั้นเนี่ยลุงฉุยออกไปทำธุระข้างนอกกับเจ้านายพอกลับมาถึงบ้านแล้วกำลังจะเข้าห้องตัวเองเนี่ยก็เห็นยายซับกำลังเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดอะไรสักอย่างที่หน้าประตูห้องของตัวเอง และพอเห็นแบบนั้นลุงฉุยก็ถามยายแกไปว่ากำลังทำอะไรยายแกก็กวักมือเรียกลุงฉุยให้เข้าไปดูในห้องปรากฏว่าภาพตรงหน้าที่เห็นก็คือที่ผนังด้านในของห้องยายซับมันมีเหมือนกับว่าเป็นรอยเลือดเป็ดเลือดไก่มันคล้ายกับคราบเลือดที่ถูกเขียนเป็นภาษาอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ภาษาไทยและตัวอักษรพวกนั้นเนี่ยมันถูกเขียนอยู่เต็มผนังห้องยายซับไปหมดเลย ด้วยความที่ตัวเองอยู่กับเจ้านายมานานครับตัวลุงฉุยก็เลยพอจะรู้ว่าภาษาที่เขียนเนี่ยมันเป็นภาษาเดียวกันกับอักขระที่เขียนอยู่หลังพระเครื่องของเจ้านาย ถึงจะรู้แบบนั้นแต่ลุงฉุยเองก็อ่านไม่ออกว่ามันเขียนว่าอะไรตอนนั้นเนี่ยตัวเองตกใจมากแล้วก็รีบถามยายซับไปว่ามันคือเรื่องอะไรกันใครเป็นคนทำ ยายซับแกพอได้ยินแบบนั้นแกก็ส่ายหัว บอกว่ายายแกก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังจากกลับมาจากจ่ายตลาดเนี่ยก็มาเจอสภาพห้องตัวเองเป็นแบบนี้แล้วแถมในตอนที่เกิดเรื่องก็ยังไม่มีใครอยู่บ้านอีกทั้งยายซับทั้งคุณเอทั้งแม่บ้านคนใหม่ รวมถึงตัวลุงฉุยกับเจ้านายวันนั้นเนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านเลยแม้แต่คนเดียวมันเลยจับมือใครดมไม่ได้ ลุงฉุยก็ถามยายซับไปในทันทีว่าโสภามันอยู่ไหนซึ่งยายแกก็บอกครับว่าตอนนี้เนี่ยยายแกใช้โสภาให้เตรียมอาหารอยู่ในครัว ลุงฉุยในตอนนั้นก็เลยรีบวิ่งมุ่งตรงไปยังครัวตั้งใจจะไปถามรายละเอียดกับโสภามันแต่จริงๆแล้วก็คือตั้งใจจะไปจับพิรุธนั่นแหละ แต่ในตอนที่ลุงฉุยเดินไปถึงแค่หน้าประตูครัวตัวเองก็ถึงกับต้องเดินถอยหลังกลับห้องอยู่ดีๆเนี่ยมันก็มีความกลัวผุดขึ้นมาในใจและสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของตัวเองมันก็ร้องเตือนว่าอย่าเข้าไปเด็ดขาดเพราะว่าในขณะที่ตัวเองกำลังจะเปิดประตูครัวเข้าไปตอนนั้นเนี่ยคือเปิดได้เพียงแค่แง้มๆเท่านั้นสายตาของลุงฉุยมองลอดเข้าไปเห็นโสภามันกำลังหันหลังและก็หั่นผักอยู่ ไอ้หั่นผักเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่โสภามันดันหั่นผักไปแล้วก็สวดมนต์อะไรก็ไม่รู้มันเหมือนกับว่าคนกำลังสวดมนต์ภาษาเขมรเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันน่ากลัวมากเสียงมันทำให้ตัวเองขนลุกขนชันไปทั้งตัวเหมือนกับว่าโสภามันหั่นผักแล้วก็สวดมนต์ไปเหมือนคนกำลังท่องบนสวดคุณไสยใส่อาหารที่กำลังทำ นั่นแหละครับมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ลุงฉุยปิดประตูครัวกลับคืน ตอนนั้นเนี่ยตัวเองลังเลมากๆลังเลว่าจะบอกคนอื่นเรื่องเกี่ยวกับโสภาดีไหม และถ้าบอกไปแล้วคนอื่นไม่เชื่อล่ะหรือถ้าบอกไปแล้วโสภามันรู้เรื่องว่าตัวเองเป็นคนฟ้อง โสภามันจะทำของใส่หรือเปล่า หลังจากนั้นเรื่องราวที่มันหลอนที่สุดมันก็เกิดขึ้นกับลุงฉุยเองเพราะว่าในค่ำคืนหนึ่งในคืนนั้นตัวเองจำได้ดีครับว่าวันนั้นเนี่ยลุงฉุยลืมยาหอมอยู่บนรถของเจ้านายพอดีว่ากลางวันของวันนั้นลุงฉุยไปซื้อทองเป็นเพื่อนเจ้านายที่เยาวราชแต่ในตอนที่ลงจากรถตัวเองดันลืมยาหอมไว้ที่เบาะด้านข้างพอมารู้ตัวอีกทีก็คือ5 ทุ่มกว่าแล้วลุงฉุยเลยตั้งใจจะเดินไปเอายาหอมบนรถและตัวลุงฉุยเนี่ยถ้าเป็นคนที่ไม่ได้กินยาหอมก่อนนอนจะนอนไม่หลับ พอเปิดประตูออกไปจากห้องในจังหวะที่เดินผ่านห้องของโสภาลุงฉุยก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ดังออกมาจากห้องโสภาในตอนที่เดินผ่านลุงฉุยก็คิดว่าโสภาน่าจะแค่ไหว้พระสวดมนต์ตามปกติละมั้งแต่ขากลับหลังจากที่ไปเอายาหอมกลับมาแล้วเสียงสวดมนต์ที่ดังมาจากในห้องเนี่ยมันก็เปลี่ยนไป จากเสียงสวดเรียบๆในตอนนี้มันดันกลายเป็นเสียงสวดที่ดูกระโชกโฮกฮากและก็ดูดุดันในตอนแรกที่ได้ยินลุงฉุยกะแค่จะเดินผ่านไปเฉยๆแต่มันบังเอิญม่านที่บานเกล็ดของห้องโสภาเนี่ยมันดันปิดไม่สนิทคือมันมีรูแง้มอยู่รูหนึ่งครับด้วยความอยากรู้อยากเห็นของลุงฉุยเนี่ยแหละตัวเองจึงส่องสายตามองลอดเข้าไปในห้องปรากฏว่าภาพที่เห็นในตอนนี้ก็คือโสภามันกำลังสวดมนต์อะไรสักอย่างสวดไปแล้วก็รำไปและที่รำเนี่ยมันไม่ใช่รำไทยมันเป็นการรำด้วยท่าทางแปลกๆขาข้างหนึ่งแยกไปทางแขนข้างหนึ่งแยกไปทาง และตัวของโสภามันก็โยกไปทางซ้ายทีขวาทีลักษณะของการยืนรำเนี่ยมันเหมือนกับปาท่องโก๋ครับคุณผู้ฟังขาข้างซ้ายแยกไปทางข้างขวาแยกไปทางและตัวก็โยกไปโยกมา ในตอนที่เห็นเนี่ยตัวเองตกใจมากและเสียงสวดมนต์มันก็ดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ลุงฉุยกำลังมองอยู่แต่แล้วอยู่ๆโสภามันก็หยุดสวดและในเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นโสภามันก็หันหน้าพรึบมามองทางลุงฉุยทันที ในตอนนั้นตัวเองตกใจแล้วก็ดันตัวเองถอยหลังรีบเดินกลับเข้าห้องแล้วก็ล็อกประตูปิดม่านปิดไฟแล้วก็คลุมโปงในทันที เสียงเคาะประตูปริศนามันดังขึ้นมาที่หน้าห้องลุงฉุย แต่ใครล่ะจะกล้าไปเปิด ในตอนนั้นตัวเองเอามือปิดหูทั้งสองข้างไม่อยากได้ยินไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้นในตอนนั้นทำได้แค่เพียงสวดมนต์อยู่ในใจแต่ถึงตัวเองจะปิดหูทั้งสองข้างลุงฉุยแกก็ยังได้ยินเสียงแว่วๆ มันเป็นเสียงเรียกชื่อของลุงฉุย แต่เสียงที่ได้ยินมันไม่ใช่เสียงของโสภาเสียงที่ได้ยินเรียกชื่อเนี่ยมันได้ยินเป็นเสียงของยายซับเหมือนยายซับแกมาเคาะประตูแล้วก็ตะโกนเรียกลุงฉุยที่หน้าห้อง แต่พอลุงฉุยไม่ตอบเสียงเรียกชื่อลุงฉุยมันกลับกลายเป็นเสียงของคุณเอซะอย่างนั้น และจนท้ายที่สุดพอลุงฉุยไม่ตอบมันกลับมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาเสียงดังแล้วก็ตามมาด้วยเสียงตะคอกของเจ้านายลุงฉุย ไอ้ฉุยกูบอกให้มึงเปิด ในตอนนั้นตัวเองรู้ได้ในทันทีครับว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันไม่ใช่เจ้านายเรียกอย่างแน่นอนเพราะตั้งแต่ตัวเองทำงานที่นี่มาเกือบ10 ปีเจ้านายของตัวเองไม่เคยเรียกลุงฉุยว่าไอ้ฉุยเลยแม้แต่ครั้งเดียว เจ้านายเขาสุภาพแล้วก็พูดเพราะไม่เคยเรียกไอ้ฉุยแล้วก็ไม่เคยขึ้นเสียงเลยด้วยในตอนนั้นตัวเองรู้ครับว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงเจ้านายแต่ถึงเสียงจะเป็นเสียงเจ้านายมันคงไม่ใช่เสียงเจ้านายตัวเองตัวจริงอย่างแน่นอน ในคืนวันนั้นลุงฉุยพยายามข่มตานอนด้วยความหวาดกลัว ซึ่งแน่นอนล่ะมันนอนไม่หลับหรอก และในตอนเช้าพอเปิดประตูห้องออกมาตัวลุงฉุยเองก็ต้องมาคอยระแวงเวลาเดินผ่านห้องของโสภา และในวันนั้นที่เจอโสภาโสภามันกลับทำตัวเหมือนว่าทุกอย่างเป็นปกติพูดกับลุงฉุยปกติไม่ได้มีท่าทีอะไรผิดปกติหรือว่าต่างจากเดิมเลยแม้แต่น้อย จนท้ายที่สุดเรื่องราวของบ้านหลังนี้มันก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นจนมันระเบิดออกมาในวันหนึ่ง ในวันนั้นครับลุงฉุยเห็นเจ้านายกับคุณเอทะเลาะกันเสียงดังตั้งแต่เช้ามันรุนแรงชนิดที่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณเอก็ย้ายออกจากบ้านหลังนี้เลยโดยที่ยายซับก็ติดตามคุณเอไปด้วยคือยายแกเนี่ยย้ายไปทำงานกับคุณเอที่ระยองเจ้านายของลุงฉุยก็สั่งให้คนขับรถมาช่วยโสภาขนของออกจากบ้านหลังนี้ไป ในตอนนั้นตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าโสภามันจะไปไหนหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นบ้านหลังนี้ก็เหลือเพียงแค่ลุงฉุยอยู่คนเดียวคือทำงานบ้านทำสวนอยู่คนเดียวนานๆทีเจ้านายจะกลับมาบ้านหลังนี้ทีภายหลังจากนั้นลุงฉุยถึงมารู้เรื่องราวจากตำรวจที่เป็นคนขับรถของนายว่า นายแกให้โสภาย้ายไปอยู่ที่คอนโดครับในจุดนี้เนี่ยผมเองคงไม่ต้องอธิบายมากนะครับว่าทำไมอยู่ๆคนใช้ถึงได้ไปอยู่คอนโดได้ แล้วเจ้านายของลุงฉุยเนี่ยเขาก็เลิกกับคุณเอเลยโดยที่คุณเอก็ย้ายบ้านกลับไปอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ที่ระยองซึ่งจริงๆแล้วคุณเอเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับเพราะว่าพื้นฐานเดิมของบ้านคุณเอก็ค่อนข้างที่จะมีฐานะอยู่แล้วคุณพ่อของคุณเอท่านเป็นทหารยศใหญ่แล้วก็เกษียณมานานมากแล้วด้วย หลังจากวันนั้นครับมันก็มีอยู่วันหนึ่งที่ลุงฉุยไปเจอยายซับอีกครั้งในวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เจ้านายสั่งให้ลุงฉุยเอาของใช้ส่วนตัวบางอย่างไปให้คุณเอที่บ้านยายซับนั่นแหละครับเป็นคนที่เปิดประตูบ้านออกมารับของชิ้นนั้นและพอเจอยายซับลุงฉุยก็เลยมีโอกาสคุยกับยายซับปรากฏว่าตอนนี้ยายซับแกเป็นคนป่วยครับจากคนแก่ที่ไม่เคยป่วยมาก่อนเลยตอนนี้กลับกลายเป็นว่าแกป่วยกระเสาะกระแสะพอไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นโรคคนแก่คือป่วยทั่วไปแบบหาสาเหตุไม่ได้ ตัวเองในตอนนั้นก็เลยมาฉุกคิดได้ว่าหรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าโสภาหรือเปล่าหรือว่าโสภามันเป็นคนที่ทำให้ยายซับป่วยหรือเปล่า แต่จะพูดไปมันก็เท่านั้นแหละมันหาหลักฐานไม่ได้ ท้ายที่สุดเรื่องราวของบ้านเจ้านายลุงฉุยหลังนี้มันก็ลงเอยอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยแหละครับ จากบ้านที่เคยอบอุ่นแล้วก็มีแต่ความสุขแต่ตั้งแต่แม่บ้านคนใหม่คนนั้นเขาย้ายเข้ามาทำงานเพียงช่วงเวลาไม่ถึงปี บ้านหลังนี้กลับกลายเป็นบ้านที่มีแต่ความแตกหักสภาพทุกวันนี้ก็คล้ายกับบ้านร้างเข้าไปทุกทีแล้วเจ้านายของลุงฉุยเนี่ยนานๆจะกลับบ้านที แล้วทั้งบ้านเนี่ยก็มีลุงฉุยอยู่แค่คนเดียววันๆก็ได้แต่ตัดไม้ตัดหญ้ารอเงินเดือนออกไปเดือนเดือนหนึ่งเท่านั้นไม่ได้มีหน้าที่อื่นนอกเหนือจากนี้เลย คุณผู้ฟังครับมันจะมีบทสวดมนต์บทหนึ่งที่ชื่อว่าอภินหะปัจจเวคณปาฐะแล้วก็จะมีบทสวดอยู่ท่อนหนึ่งที่พระท่านท่อนว่ากัมมัสโกมหิซึ่งถ้าหากว่าแปลเป็นไทยแล้วครับบาลีคำนี้มันแปลว่าเราเป็นผู้มีกรรมเป็นกรรมของตัว คือมันคล้ายกับเรื่องราวของลุงฉุยเลยครับถึงเรื่องนี้เนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับลุงฉุยแต่มันเกี่ยวกับเจ้านายของลุงฉุยรวมถึงคุณเอและก็แม่บ้านคนนั้นหากเราเชื่อเรื่องพวกนี้ครับเราอาจจะพูดได้ว่าพวกเขาเนี่ยมีกรรมเป็นกรรมของตัวคือมันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเขาครับที่จะต้องผูกพันแล้วก็ถากถางชำระแค้นกันอะไรทำนองนั้นผมไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวของพวกเขานะครับแต่ถ้าหากว่าเรามองในศาสนาพุทธคือคนพวกนั้นเขาอาจจะเคยมีเรื่องมีราวมาก่อนหรือว่ามีความสัมพันธ์กันต่างๆนานาในรูปแบบต่างๆในอดีตชาติพอมาถึงครั้งนี้ในวันนี้ในชาตินี้คนพวกนั้นครับเขาก็จำเป็นจะต้องใช้กรรมของเขาคือมีกรรมเป็นกรรมของตัวชาติก่อนหน้านั้นคนนั้นอาจจะแย่งคนนี้คนนี้อาจจะแย่งคนนั้นในชาติที่ปัจจุบันนี้คนนั้นก็อาจจะกลับมาแย่งคนนี้คนนี้กลับไปแย่งคนนั้นแทนอะไรแบบนี้บทสรุปเรื่องนี้มันเลยกลายเป็นรักสามเศร้าครับคุณผู้ฟังผมเองก็ไม่รู้หรอกนะว่าใครผิดใครถูกแต่ที่รู้ๆเลยคือโสภาเนี่ยน่าจะเล่นของนะคุณผู้ฟัง จากบทสวดแล้วก็จากเรื่องเล่าของลุงฉุยเนี่ยผมคิดว่าโสภาเขาน่าจะมีของหรือไม่ก็คนเล่นของหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับที่มันเกี่ยวกับเวทมนต์หรือว่าไสยศาสตร์ ผมจับสังเกตได้อย่างหนึ่งนะถ้าลุงฉุยฟังอยู่นะครับผมคิดว่าลุงฉุยลองเดินเข้าไปในสวนดูสิหาจุดแปลกๆในสวนดูโสภาเขาอาจจะเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์ไปฝังอยู่ในสวนหรือเปล่าบางที่เขาเรียกว่าฝังรูปฝังรอยนะครับคุณผู้ฟังคือเหมือนโสภาเขาทำของใส่เจ้านายคุณฉุยแล้วก็เอาไปแอบฝังไว้ในบ้านอะไรทำนองนั้นหรือไม่โสภาก็แอบทำของใส่คุณเอทำให้คุณเอกับเจ้านายเนี่ยมีปากเสียงกันเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเพียงความคาดเดาของผมเท่านั้นนะครับเรื่องที่ผมพูดมันอาจจะไม่มีหลักฐานใดๆหรือถ้าหากว่าลุงฉุยไปขุดเจอจริงๆเนี่ยผมเองคิดว่าอย่าไปยุ่งเลยดีกว่าโบราณเขาว่าถ้าไม่ใช่เรื่องของเราเนี่ยให้เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ดีกว่า ยิ่งเป็นเรื่องของของพวกนี้ด้วยครับบางทีนะหากเราไปแตะต้องหรือว่าไปทำลายโดยที่ตัวเราเองเนี่ยไม่ได้มีวิชาหรือว่าไม่ได้มีอะไรคุ้มครองตัวเราเอง ของพวกนั้นเนี่ยมันอาจจะเข้าตัวเราก็ได้ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของลุงฉุยตัวคุณเองคิดว่าโสภาทำของใส่เจ้านายลุงฉุยหรือเปล่าคุณคิดเห็นยังไงครับสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการเพียงเท่านี้มันจะเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับคลิปวิดีโอนี้ของพวกเรานะครับมันจะทำให้พวกเราได้มีสมาชิกใหม่ๆมารับฟังเพิ่มขึ้น สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ